สวัสดีครับ ผมช่างบอลคอมพิวเตอร์ปทุมธานีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการลง Windows สิบ อีกแล้วครับผมสำหรับที่ เปลี่ยน เอส เอส ดี เข้าไปจะลงยังไงไปติดตามชมกันครับ มาต่อกันเลยครับอ่าอันนี้วันนี้เราจะมา ติดตั้ง Windows ในเครื่องโน้ตบุ๊ก Lenovo นะครับ กดเปิดเครื่องครับ เข้า boot menu ตัวนี้จะเข้า boot menu กด เอฟ สิบสอง นะครับ นะ พอกด เอฟ สอง มันดังปึ๊บเราก็รอแป๊บนึงนะครับ ปล่อยมือไปเลย อ่าเราเลือก ยู เอส บี Flash Drive ของเรานะครับ ยู เอส บี Flash Drive เราชื่ออะไรก็เลือกแล้วก็เราเลือกนะครับ แล้วกด Enter ครับหนึ่งครั้ง รอสักแป๊บนึงนะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนรถวิ่งนะครับ พอดีผม ถ่ายทำอยู่ที่หน้าร้านนะครับ สอนวิธีการลง Windows เบื้องต้นให้พี่ๆน้องๆ ชาว YouTube หรือทุกๆคนที่อยากรู้อยากลงเองได้ ทำเองเป็นครับ อาจจะรอบูต ขึ้นวันนั้นนิดนึงนะครับ แล้วแต่ความเร็วของเครื่องนั้นๆนะครับ อ่านี่นะครับปุ๊บพอถึงหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะซูมเข้าไปใกล้นะครับ อ่าเนี่ยเมาส์เนี่ยครับ อ่า สมมติว่า อย่างนี้เราเราเราจะลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เราจะเลือกตรงกลางให้เป็นภาษาไทยนะครับ วันนี้เราแนะนำลงเป็นภาษาอังกฤษนะครับ เลือกแค่นี้ครับ แล้วกด next นะครับเพราะข้างบนมันเลือกไม่ได้อยู่แล้วครับ เพราะเราโหลดมาเป็นภาษาอังกฤษครับ กด next ครับ install ครับ อ่าพอถึงหน้านี้ครับ เห็นไหมครับ มีช่องสี่เหลี่ยมเล็กๆตรงนี้นะครับ เราติ๊กให้ถูกครับ แล้วกด next ครับ พอถึงหน้านี้นะครับ เราเลือกไอ้อันล่างนี่นะครับ คลิกมาอันล่างปุ๊บ คลิกแล้วมันจะขึ้นหน้านี้เลยครับ เนี่ยครับ สมมติว่าอันนี้คือดิสว่างเปล่านะครับ เรากดสร้างก่อนนะครับ กด new เนี่ยครับ อ่า อันนี้เราเปลี่ยนเป็น เอส เอส ดี นะครับ กดสร้างครับ กด apply นี่ครับ กดโอเคครับ แล้วมันก็จะสร้างมีไฟล์ partition อะไรขึ้นมาแบบนี้ครับ อ่าการสร้างมันก็คือเสร็จแล้วปุ๊บ อ่า เราก็มันจะเลือกให้อัตโนมัติครับ เราก็เลือกเนี่ยครับ สองร้อยยี่สิบสามจุดห้า จี บี นะครับ คือไฟล์ที่คือไดรฟ์ที่เราจะลง Windows กด next ครับ อ่า หลังจากเนี้ยครับ เราจะรอถึง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ เดี๋ยวผมให้ดู ตอนนี้ก็ประมาณ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาขอ stop คลิปตรงนี้ไว้ พอ เก้าสิบเก้า แล้วจะมาใหม่นะครับ อ่า มาต่อกันเลยครับผม ตอนนี้ อ่า เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับแม่ครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดูครับ อ่า บางทีกล้องมันอาจจะไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวขอซูมหน่อยครับ นี่ครับ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาห้าครับ ใกล้ ใกล้จะลงเสร็จแล้วนะครับ อ่า พอถึงเนี้ยครับ เรากด restart นี่เลยครับ แล้วก็ดึง ยู เอส บี แฟลชไดรฟ์ที่เราเสียบไว้ออกได้เลยครับเดี๋ยวพี่พี่ยืนอยู่ตรงนี้ครับ พอดีผมถ่ายคลิปอยู่ นี่ครับ นี่ครับ ครับ คืนเลยครับ อ่า มันก็จะบูตแบบนี้ได้อยู่นะครับ เอ่อมันจะติดดับอยู่อย่างเงี้ยครับ รอไว้เลยครับผม อ่าพอถึงหน้านี้นะครับ กด Yes เลยครับ เลือก Thailand นะครับ ทำตามเลยนะครับ ทำตามได้เลย กด Yes ไปเลยครับ กดอันนี้เลยครับ เดี๋ยวเราไปตั้งตอนหลังได้ครับ อ่า การลง Windows เดี๋ยวเราค่อยเชื่อมต่อตอนหลังครับ อันเลือกอันนี้เลยครับ เลือกอันนี้เลยครับ ทำตามคลิปเลยครับ อ่าพอถึงนี้ครับ กดนี้เลยครับ มันจะรันแบบนี้เราก็กดทำตามที่ผมทำได้เลยนะครับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อ่าพอถึงเนี้ยเราจะใส่ชื่ออะไรก็ได้ครับ แต่ผมจะใส่ชื่อตามนี้เลยครับ ตามเครื่องครับ Lenovo นะครับ ผมใส่ชื่อตามนี้ตามเครื่องเลยครับ กด next นะครับ กดตามนี้นะครับ อ่าพอถึงเนี้ยเราไม่ต้องทำอะไรครับ กดตัวนี้ได้เลยไม่ต้องติ๊กอะไรออก ใกล้เสร็จแล้วครับ พอขึ้นหน้าตาแบบ เดี๋ยวมันจะขึ้นหน้าตา Windows ออกมาเลยนะครับ รอแป๊บหนึ่งครับ ใกล้เสร็จแล้วครับ อ่า ใกล้แล้วครับ อ่า เนี่ยครับ คือเสร็จสมบูรณ์แล้วครับ การลง Windows เสร็จเรียบร้อยครับ ยังไงเดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาทำวิธีการตั้งค่าเริ่มต้นที่จะต้องใช้งานนะครับ แล้วลงโปรแกรมฟรีแวร์ให้ดูนะครับผมว่าทำยังไง